เช้าเช้าเอาใจสายแซ่บกันหน่อย ก้อยหมึกหอมยั่วๆจ้า น้ำลายแตกกันเช้าเช้าเลย ขออนุญาตกลืนน้ำลายเป็นหนึ่งกลึบ ขั้นตอนแรกก็เอาหมึกที่หั่นแล้วไปลวกให้พอสุกนะ แบบนี้สุกกำลังพอกินเลยเนื้อหวานเจี๊ยบ หั่นต้นหอมผักชีตามด้วยหั่นมะนาว อันเนี้ยเราใช้ไปสามลูกเลยนะ เอาน้องหมึกที่หั่นแล้วมาเทลงกะละมัง ตามด้วย ตามด้วยข้าวคั่วพริกป่นแบบสำเร็จรูป พอดีเราหาข้าวคั่วไม่เจอ ก็เลยซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลย และตามด้วยใส่พริกลงไปอีกเพราะมันยังไม่แซ่บพอ บีบมะนาวลงไปยั่วๆ คนคนคนเอ้ย เราว่าเราลืมอะไรนะ อ๋อเราลืมใส่ปลาร้าอ่ะโอเค ตามไปได้ทีหลังเนาะโอเค ยังทันอยู่ คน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 เข้าไปเลยน้ำลายแตกมากแม่
แนวกินก็มีแต่แนวแซ่บแซ่บซุปบักมี่บักแปบของแซ่บอีสาน
ขอโทษนะที่ปากดี แต่โทษทีไม่ได้มีดีแค่ปาก